สำหรับภารกิจของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวานนี้ มีวาระที่สำคัญและเป็นที่จับตามองนั่นก็คือการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ค่ะ วาระสำคัญคือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ โดยมีพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.และก็รองผบ.ตร.ทั้งหมดให้การต้อนรับนะคะ ซึ่งหลังจากการประชุมที่ประชุมก็มีมติ 6-0 ค่ะ แต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ นั่นก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 13 นี่
อ๋อ
lucky number เลย
ฝรั่งบอก lucky number 6-0นี่คือเอกฉันท์เลย
เอกฉันท์ค่ะ 6-0 เลยนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะ
เอกฉันท์เลยนะฮะ
ผลงานสำคัญของว่าที่ผบ.ตร.คนนี้ ท่านมีผลงานที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ ท่านมีฉายาว่าเด่นปักกลด
เด่นปักกรดมันเป็นยังไงท่านเป็นพระเหรอฮะ
ท่านไม่ได้เป็นพระ แต่ว่าท่านเนี่ยนะคะ ในช่วงที่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ท่านเริ่มทำโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดปักกลด เกือบ 1,500 หมู่บ้าน ให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้าน เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาทั้งกับชาวบ้านด้วยฝ่ายปกครองด้วยสาธารณสุขด้วยในชุมชนที่มีปัญหาการแพร่ระบาดเรื่องของยาเสพติดเป็นเวลา
ครับ
1 เดือนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเนี่ยนะคะ และท่านก็ยังได้รับรางวัลป้องกันปราบปรามยาเสพติดดีเด่นจากปปส.ด้วย นอกจากนั้นค่ะที่น่าสนใจนะคะที่น่าสนใจมากๆจากผลงานของท่านเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่เป็น แนวหน้าเป็นหัวหน้าในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นคือการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ตำรวจไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์นะคะที่โทรเข้ามาบอกอ้างว่าเป็นตำรวจบ้างเป็น DHL บ้างเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์บ้างและขยายผลจับกุมไปถึงกัมพูชาเลยนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายในประเทศกัมพูชา
ครับ
94 รายถือเป็นการจับกุมที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเลยนะคะนอกจากนั้นก็ยังกวาดล้างเครือข่ายพนันออนไลน์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีคดีสำคัญสำคัญอย่างเช่นคดีเสี่ยโป้นะคะนำไปสู่การยึดทรัพย์จำนวนมากคดีทลายแท่นผลิตแบงก์ดอลลาร์ปลอมคดีค้าอาวุธปืนออนไลน์คดีแก๊งปล่อยเงินกู้และที่สำคัญค่ะอีกเรื่องหนึ่งท่านขับเคลื่อนระบบการรับแจ้งความผ่านระบบออนไลน์เดี๋ยวนี้ถ้าคุณเจอเหตุการณ์เนี่ยนะคะท่านไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพักแล้วนะคะ
ครับ
ท่านสามารถแจ้งความผ่านทางออนไลน์ได้นะคะโดยแนวคิดนี้เนี่ยนะคะเป็นแนวคิดนโยบายของผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะคะโดยสามารถดึงเอาตำรวจที่มีเป็นยอดฝีมือที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีและการสืบสวนสอบสวนมาช่วยกันวางระบบในการรับแจ้งความออนไลน์ทำให้ประชาชนผู้เสียหายสามารถแจ้งความติดตามคดีได้สะดวกมากยิ่งขึ้นและนอกจากนั้นค่ะท่านยังได้ทำข้อตกลงกับทางกระทรวงอว.
ได้รับให้เจ้าหน้าที่ในการส่งตำรวจไปศึกษาต่อปริญญาโทด้าน Cyber Security ที่อเมริกาจีน และก็สเปนและเยอรมนีปีละ 4 ทุนติดต่อกันด้วย เพื่อให้บุคลากรของตำรวจเนี่ยนะคะ มีความรู้ความสามารถทางด้านของการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วย
ครับ
นะคะ
นี่ก็ดูจากประวัตินี่หลายคนบอกก็ถือว่าคุณสมบัตินี่เข้ากับยุคเข้าสมัยนะคุณนันทิยาเพราะยุคนี้เนี่ยอาชญากรมันไม่ใช่อยู่เขาเรียกแต่พูดภาษาช่วงโควิดบอกมันไม่ได้
ค่ะ
on ground อย่างเดียวแล้วมันออนไลน์ด้วย
เออเนอะค่ะ
นะ มาหลอกต้มตุ๋นผู้คนคือไอ้ลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยแค่
ค่ะ
หนึ่งครั้งหนึ่งคน
ค่ะ
แต่ไอออนไลน์นี่ครั้งหนึ่งนี่โอ้โหเหยื่อเป็นร้อยเป็นพันเลย
โอ้โห ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องได้ผู้บริหาร วงการตำรวจที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งท่านก็มีประสบการณ์และมีผลงานดังที่คุณนันทิยาว่ามาแต่เดี๋ยวรอดูนะครับก็ไม่ใช่รอดูอย่างเดียวต้องเอาใจช่วยกัน
อืม
ให้ท่านทำงานประสบความสำเร็จเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะครับ